สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการจูนช่องสัญญาณทีวี แบรนด์อัลทรอน รุ่น ALTV-3210 และ 3202 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดไปที่ปุ่ม เมนูนะครับ ปุ่มนี้นะ กดไปที่ทีวีหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นข้อความนี้ขึ้นมา ให้เลื่อนลงมาที่คำว่าการจูนช่องอัตโนมัตินะครับ กด ตกลงไปหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะทำการจูนช่องหาสัญญาณนะครับ รอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ เมื่อครบ 100% นะครับ
แล้วพี่จะให้น้องทำยังไง
ก็จะขึ้นช่องขึ้นมา เป็นอันจบขั้นตอนการจูนช่องทีวีนะครับ
มีของฉันไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ